สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านน้ำเขียวตำบลน้ำเขียวอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ พามาเบิง ต้นตาลนะครับนี่กำลังออกจากหมู่บ้านเพิ่นนะครับอยู่ติดหมู่บ้านเลยนะครับ ทางทิศเหนือของหมู่บ้านนะครับเข้ามา ตรงๆเลยครับนี่ เป็นต้นตาล ที่ผมว่าสวยงามคือกันนะครับเนาะ มองนี้เนาะ สวยงามมากนะครับนี่ วันนี้นิคมออนทัวร์ได้มารัตนบุรีก็เลยมาฤดูฝนครับมาหันมาฤดูแล้งนะครับเนาะ เบิ่งครับความสวยงามโอ้แต่ว่าแสงมันเบิดไปน้อยหนึ่งเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังครับผมสิแลนให้เบิ่งสองมุมเลย โอ้สวยงามแฮงครับนี่ เฮาขับรถแบบช้าๆนะครับเพราะว่าเป็นทางระหว่างหมู่บ้านนะครับบ่มี บ่มีรถหลายนะครับนี่คือ ความสวยงามธรรมชาติหม่องนี้นะครับเนาะ แต่ว่าแสงแสงหายเพราะว่าฝนนะครับเข้าฝน แต่ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะโอ้เรียงแบบจ่อๆเลยครับ ใกล้ๆเลยนะครับนี่คือความสวยงามของต้นตาลบ้านน้ำเขียวนะครับ มีธงหน้าเขียวๆนะครับ ทางสัญจรระหว่างหมู่บ้านนะครับสวยงามมากนะครับ งามงามดีครับมองนี้เนาะ แต่แสงเอาตามธรรมชาติด้วยครับแสงกระไดประมาณนี้นะครับเนาะ อ่ะผมเคยมาถ่ายนะครับแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ได้ผ่านมาตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะวนกลับไปเบิ่งครับ โอ้เมฆฝนกำลังงามเลยครับนี่ ปลายเดือนมิถุนายนนะครับที่ผมบันทึกคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นนะครับคือเมฆฝนด้านบนเรานะครับ ผ่านมาก็มา ท่องเที่ยวกันนะครับ มาเก็บภาพมาเก็บภาพเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คสุดสวยของรัตนบุรีอีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าบ้านผมก็ถนนดาบวิชัยอุทุมพรปรางกู่นะครับ อยู่ฝั่งทิศใต้ของอุทุมพรพิสัยนะครับถ้าเป็นบ้านผมเนาะอันนี้ก็คือรัตนบุรีอีกที่หนึ่งที่มีต้นตาล ที่งดงามนะครับผม ออกจากหมู่บ้านมาไม่ไกลนะครับนี่ติดหมู่บ้านเลยนะครับทางทิศ เหนือของหมู่บ้านน้ำเขียวนะครับ สวยงามนะครับนี่ รถโล่งๆนะครับเราก็ ขับชมชมต้นตาลนะครับมันเป็นโอ้กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับใช้เวลาหลายปีกว่าจะมีภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เห็นต้นตาลรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วครับนี่ สวยจริงๆนะครับนี่ ต้นตาลบ้านน้ำเขียว นิคมพาทุกท่านมา เลาะชมวิวในวันนี้นะครับได้มีโอกาสมา รัตนบุรีนะครับ ก็จะไม่ลืมที่จะ นำภาพสวยๆมาฝากกันนะครับ อีกหนึ่งบรรยากาศข้างหน้าเราเป็นต้นพร้าวแล้วครับเนี่ยมะพร้าวแล้วนะครับ อีกหนึ่งบรรยากาศสำหรับวันนี้ที่รัตนบุรีขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ